อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED นะครับวันนี้ผมก็ใช้กบตีนแตะนะครับนี่ มี มีคนเขาส่ง มาให้ผม ทดลองใช้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะได้ผลเปล่านะครับ ไป เอาครับโดนแล้ว ไม่ โอ้โห ทุกคนดูครับโอ้โหอมมิดเลย โอ้โหหลุดแล้ว โอ้โห อมมิดเลยนะครับ ไซส์สวยๆ กับ นี่ไม่มีพลาดครับ ไอ้ กบตีนแตะนะครับโอ้โห ไม่มีพลาดครับ คน ไซส์สวยครับ กบตีนแตะนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ที่ ที่ผมได้มานะครับ มาใส่กบตีนแตะ เจ็ดเซนครับ ตกปลาช่อนนะครับนี่ เจ้าโอเค